สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าร้านเพชรแทรกเตอร์ทุกท่านนะคะ สวัสดีนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะคะสำหรับการทำคลิปเนาะ วันนี้นะคะน้องก็จะพาลูกค้านะคะมาชมรถรุ่น เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง นะคะ เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง รถคันนี้นะคะ จดทะเบียนใช้งานปี หกสอง เนาะ จดทะเบียนใช้งานปี หกสอง นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ดาวเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูไปชมกันดีกว่านะคะว่า M ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง คันนี้นะคะ จะสวยแค่ไหนนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแค่ไหน เราไปชมพร้อมกันได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะก็คือ เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง นะคะ จดทะเบียนใช้งานปี หกสอง เนาะ จดทะเบียนใช้งานปี หกสอง นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่น บาท ดาวเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น บาทนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเรามาชมรถกันนะ คันนี้นะคะ ลูกค้าค่ะสวยมากเลยนะคะ เครื่องเดิมเกียร์เดิมนะคะ ไม่มีรั่วซึมไม่เคยแกะเครื่องนะคะ ลูกค้าท่านไหนได้ไปรับรองว่าคุ้มแน่นอนค่ะ นอกจากจะสดได้ผ่อนได้แล้วนะคะ ลูกค้าที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ธกสโรงงานนะคะ สามารถ ขอเอกสารรับเอกสารที่ร้านนะคะ ไปยื่นกู้กับธกสหรือสหกรณ์ได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะในราคานี้สิ่งที่ลูกค้าจะได้ไปก็คือใบดันหน้าและก็ผานพวนหลังนะคะ ใบดันหน้าแล้วก็ผานพวนหลังเนาะตัวนี้นะคะ ราคานี้เราจะเช็ครถให้พร้อมใช้นะคะรถมือสองราคามือสองสภาพมือหนึ่งแน่นอนค่ะรถมือสองราคามือสองสภาพมือหนึ่งแน่นอนค่ะ สิ่งที่เราจะปรับปรุงแก้ไขให้ลูกค้านะคะ ก็คือเช็ครถพร้อมใช้เนาะอันดับแรกก็คือ ตรวจสอบอุปกรณ์แตกหักอย่างเช่นคันนี้นะคะ หลังคาแตกนะคะ เราก็เปลี่ยนหลังคาให้นะคะ ตรวจเช็ครั่วซึมรอบคันนะคะ เช็คระบบไฟรั่วซึมมีอะไรบ้างซีลนะคะ เช็คระบบซีล ระบบเกียร์ ระบบคลัตช์นะคะ เช็คให้พร้อมใช้รอบคันเลยเกียร์คลัตช์นะคะ ตรงไหนที่มีรอยรั่วรอยซึมนะคะ เราเช็คให้ทุกจุดทุกมุมนะคะนี่ ซีลหน้าซีลหลังนะคะ เกียร์คลัตช์นะคะ ระบบไฟนะคะ ตรวจเช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องกรองเครื่องนะคะกรองอากาศนะคะ น้ำมัน ยู ดี ที ทุกจุดทุกมุมที่จำเป็นสำหรับการใช้งานนะคะ เราจะเปลี่ยนให้ลูกค้านะคะ เหมือนใหม่เลยเนาะเปลี่ยนถ่ายยกชุดเปลี่ยนถ่ายชุดใหญ่ให้ลูกค้าเหมือนรถใหม่แน่นอนเลยค่ะ เอาออกจากร้านไปลูกค้าสามารถนำไปใช้งานได้ทันทีนับชั่วโมงใหม่จากร้านได้เลยนะคะนี่เครื่องเดิมเกียร์เดิมนะคะ รอยมาร์กยังอยู่เลยนะคะ รอยมาร์กยังอยู่ทุกจุดทุกมุมลูกค้าสามารถดูได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆนะคะ สามารถแวะเข้ามาลองรถได้นะคะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่เทศบาลตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ มีที่เพชรแทรกเตอร์นะคะ นี่ เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง นะคะ ราคา หกแสนห้าหมื่น บาท ดาวเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ เช็คระบบไฟ ตรวจเช็ครั่วซึมรอบคัน ตรวจเช็คเปลี่ยนถ่ายอุปกรณ์แตกหักนะคะ เช็คระบบคลัตช์ระบบเกียร์ให้นะคะ นะตามไปด้วย รับประกันนะคะ มีรับประกันหลังการขายอีกหกเดือนนะคะ มีรับประกันหลังการขายให้ลูกค้าอีกหกเดือนด้วยนะคะ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปคุ้มแน่นอนนะคะ นี่ เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง นะคะ เหมาะสำหรับงานไร่งานสวนนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่ มีเป็นเกษตรกรไร่อ้อยไร่มันสำปะหลังนะคะ สามารถ นำเอกสารนะคะ จากทางร้านไปยื่นกู้กับสหกรณ์ธกสนะคะ หรือว่าจะมายื่นขอผ่อนกับ ทางร้านก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ สนใจแวะเข้ามาเลือกดูเลือกชมเข้ามาลองขับลองเครื่องได้นะคะ นี่ สวยๆเลยนะคะ อ่า เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง นะคะ เหมาะสำหรับงานไร่งานสวนเลยเนาะ เครื่องเดิมเกียร์เดิมนะคะ ร้านของเรานะคะ มีรับประกันหลังการขายให้ลูกค้าด้วยนะคะ สวยๆแบบนี้มีที่เพชรแทรกเตอร์นะคะ อืม สำหรับลูกค้าท่านไหนผ่านไปผ่านมานะคะ แวะเข้ามาชมรถมาลองขับลองเครื่องได้นะคะ ถูกอกถูกใจก็ ค่อยมาเลือกซื้อเลือกหากันนะคะ นอกจากนี้เรายังมีรถอีกหลายรุ่นให้เลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น แอล สามสอง แอล สามสี่ แอล สามหก แอล สี่เจ็ด นะคะ แอล สี่ศูนย์ แอล ห้าศูนย์ นะคะ รถเกี่ยวข้าวก็มีนะคะคูโบต้าก็มีนะคะนี่รถเกี่ยวข้าวคูโบต้าหรือว่าจะเป็น สามสิบห้า แรงของยันมาก็มีเช่นเดียวกันนะคะ มีตั้งแต่ราคาแสนต้นๆนะคะ ให้ลูกค้าได้เลือกดูเลือกชมเลยเนาะ โอเคค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิป เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง นะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะที่ถูกอกถูกใจนะคะ สามารถแวะเข้ามาดูมาลองรถได้ที่ร้านเลยนะคะเพชรแทรกเตอร์ตั้งอยู่ที่เทศบาลตำบลบ้านเป็ดจังหวัดขอนแก่นค่ะเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์ตั้งอยู่ที่ตำบลกรุงเก่าอำเภอท่าคันโทจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า ค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง เก้า สอง ค่ะ ใกล้สาขาไหนสามารถแวะเข้าไปที่สาขานั้นได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามรับดูรับชมด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ